สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy มาอยู่เฉลิมพงษ์ฟาร์มเนาะครับ ก็เดี๋ยวพามาเบิงน้อยหน่าเพชรปากช่องครับ ช่วงกำลังติดลูกครับ ตอนนี้ก็ อ่าผ่านช่วงอ่าห่อผลเนาะครับ อ่าเพิ่งห่อผลเสร็จ เดี๋ยว FarmerBoy พาไปเบิงเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่ ก็เป็นสวน น้อยหน่าเพชรปากช่องเนาะครับ ก็อยู่ร่วมกับพวก อ่าผลไม้อื่นๆครับ พวกละมุดพวกแอปเปิล อ่าแล้วก็พวกอะโวคาโดล่ะครับ นี่คือจังยังสิปลูกร่วมกับอ่าละมุดไปเลยนะครับ แถวนี้จังเป็นละมุด ก็เดี๋ยวมาเบิ่ง ตาเพิ่นห่อไว้จังไดแน่ ปีนี้ค่อนข้างจะดกนะครับ อ่าเดี๋ยวเบิ่งลูกที่บ่ได้ห่อดีกว่า ลูกที่บ่ได้ห่อก็ มันก็บ่ค่อยสวยเท่าใดเด้อครับ ตาเพิ่นก็เลยบ่ห่อ <laughs> บางลูกก็ห่อบ่เบิดครับจังซี่ ห่อบ่เบิด มันหลาย ก็ เดี๋ยวอันนี้ ต้นไอ้แถวนี้มันปลูกช้ากว่านะครับ เดี๋ยวนี้พวกนี้ไอ้ ประมาณสองปีกว่าสามปีแล้ว ให้ลูก ดกแล้วครับ ต้นแข็งแรงเต็มที่ กะต้นต้นหนึ่ง FarmerBoy ก็เบิ่งคร่าวๆก็ ยี่สิบสามสิบลูกได้อยู่ครับ ลูกก็เกือบ ไอ้ เท่ากำปั้นเนาะครับ ลูกโตพอสมควรแล้ว ไอ้ของพวกนี้คือถ้าไม่ห่อบอกเลยครับว่าไม่ได้กิน เอาแบบหยาบๆก็คือบ่ได้แดกอะครับหนอนแดกก่อน <laughs> แมงวันไข่ใส่ก่อนครับ เดี๋ยว FarmerBoy ลองเบิ่งก่อนครับ จะแกะให้เบิ่งจัก หน่วย เอา เอาถุงนี้แล้วกันเนาะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มือเดียว เอา หนีบไว้จักแร้ครับ โทษทีครับ มาคนเดียว แกะให้ดูกันสดๆเลยครับ นี่เป็นไง ผลสวยไหม นี่สดๆจากสวนเลยครับ ก็ลูกก็ เอาแบบ ภาษาบ้านๆก็ เท่ากำมือ เท่ากำปั้น ประมาณนี้ครับ เท่ากำปั้น อ่าผู้ชาย ประมาณนี้ ลืมไปครับ FarmerBoy มือค่อนข้างจะเล็กครับ ก็เลยได้แค่นี้ อ่า เดี๋ยว FarmerBoy ขอห่อคืนให้เพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยว เปิดเผยให้ พวกแมลงศัตรูพืชเห็นแล้วมันจะ เสียหายครับ FarmerBoy ห่อคืนก่อน ลูกสวยๆ เดี๋ยวถ้าโดนหนอน ใช้แล้วก็เสียหายครับ ปกติเห็นจังสิ ขายกันโลละหกสิบเจ็ดสิบนะครับบ่แม่นถึกๆนะครับ น้อยหน่าเพชรปากช่อง คุณสมบัติของมันก็จะ อ่า ลูกใหญ่ เนื้อหนา นุ่ม มีรสชาติหวานครับ ก็บอกได้เลยว่าครับไอ้บอกได้เลยครับว่าแซ่บครับ เอาง่ายๆนี่แหละเนาะครับ มื้อนี้ก็ วิดีโอวิดีโออาจจะบ่ค่อยสวยเท่าใดนะครับ เพราะว่าฟ้าครึ้มครับ ฝนจะตกอยู่แล้วนะครับ FarmerBoy กับปิดสัญญาณโทรศัพท์แล้วเปิดเป็นไอ้ไฟโหมดแล้ว ย่านฟ้าครับ นี่ครับ พวกลูกเศษๆกันหลายเลยครับ เล็กๆน้อยๆนี่ ห่อบ่ห่อบ่เบิดหรอกครับห่อบ่ไหว กับมันมีอยู่ FarmerBoy จำบ่ได้น่าจะสองร้อย ประมาณสองร้อยกว่าต้นได้อยู่ อันนี้เฉพาะชุดนี่นะครับ รุ่นรุ่นใหญ่หน่อย พวกที่สองปีกว่าสามปีเนี่ย นี่ครับ อ่า ให้ผลผลิตตั้งแต่ปีแรกๆเลยครับ แต่ว่า อ่า เฮาจะบ่ ไอเก็บไว้นะครับ จะเด็ดลูกทิ้งเพื่อที่จะให้ต้นมันเจริญเติบโตเต็มที่ก่อน ตอนนี้ก็ อ่ามันก็นี่แหละครับ ให้ผลผลิตเต็มที่แล้วปีที่ ตีซะปีที่สามนะครับ ปีแรกกับปีสองอ่ะมันอันให้เลี้ยงให้ลำต้นมันแข็งแรงก่อนครับ ปีที่แล้วปีที่สองอ่ะเป็นปีที่สองของมันนะครับก็เก็บ เอาลูกไว้บ้างครับ ต้นที่มันแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรง เดี๋ยวกลับไปเบิ่งจากวิดีโอเก่าๆได้ครับ FarmerBoy สิแปะลิงก์ไว้ให้เด้อครับ ก็คือจังยังสิ เพราะต้นมันแข็งแรงแล้วเราก็จะสามารถ อ่า ปล่อยให้มันติดลูกได้เต็มที่นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง อ่า เดือน มิถุนายนนะครับ ปลายมิถุนาแล้ว ก็ ทางสวนได้ตัดแต่งกิ่งไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะ อันพูดละครับ ช่วงตัดตั้งแต่หน้าแล้งพู้น บาดที่นี่มันก็ อ่า แตกกิ่งใหม่เนาะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งต้นใดดีเนาะ เอาต้นใกล้ๆนี้แล้วกัน นี่ครับ พวกรอยตัดต่างๆ รอยตัดแต่งกิ่งไว้ เห็นไหมครับ ตัดแต่งกิ่งไว้ พวกนี้เป็นกิ่งไม้เบิดนะครับ ที่ออกลูกอยู่จังเนี่ย เป็นกิ่งไม้เบิดเลย พอตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็จะ ไอ มันก็เจริญเติบโตเต็มที่ มันก็พอถึงช่วงพฤษพฤษภานะครับ มันก็เริ่ม เป็นดอก แล้วก็เนี่ยมิถุนาก็มาห่อไว้ครับ ก็อีกประมาณเดือน ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ มันก็ จะออกแล้วบานที่นี่ เก็บขายได้แล้ว ก็เดี๋ยวFarmerBoyก็จะมาเก็บไปบ่มไว้เนาะครับ บ่มเพื่อที่จะ ให้สุก ขั้นปล่อยให้สุกคาต้นแล้วครับ โอ้โห ร่วงทิ้งแน่ๆ อ่า นี่ ต้นนี้ ความสูงประมาณ อ่า FarmerBoy สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ประมาณ พอดีครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบ ความสูงของต้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นทรงพุ่ม อันนี้คือตัดแต่งให้มันเป็นทรงพุ่มครับ ถ้านับจำนวนลูกก็จะประมาณ สามสิบสี่สิบ ลูกได้ครับ ก็ ปล่อยให้มันมีลูกเต็มที่แล้วครับ เอาแบบเต็มๆไปเลย จังบำรุงเอาที่หลังครับ อ่า ที่เห็น เป็นแถวเนี่ยครับ อันนี้ชื่อว่าต้น ผักกาดหญ้านะครับ FarmerBoy ก็บ่รู้ภาษาอัน ภาษากลางเขาจะเอิ้นอิหยังบุ FarmerBoy เห็นเขาเจ้าพาเอิ้นผักกาดหญ้าว่าซั่น เดี๋ยวกำลังทดลองปลูกอยู่ อันนี้น่าจะเป็นแบบไร่น้ำพร้อมครับ ได้พันธุ์มาพิเศษ ก็ เดี๋ยวจะมาค่อยติดตามเนาะ เดี๋ยววิดีโอนี้พาเบิ่ง อ่า น้อยหน่าก่อน อันนี้คือสุดแถวของ รุ่นใหญ่นะครับ สุดแถวของรุ่นใหญ่แล้ว นี่ เริ่มตั้งแต่ตรงโน้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้าน่ะแซมกับต้นละมุดด้วยก็เลย เป็นเว้นระยะเว้นช่องไป นี่ครับ กับ ปลูกอยู่ประมาณ ไอ้ สามคูณสี่นะครับประมาณนี้ ความห่าง บ่น่าจะถึงสามเอ้ยบ่น่าจะถึง อันนี้ครับประมาณ สองจุดห้า หรือสามนี่แหละครับ อืม อันนี้ก็ แต่งใบไว้น้ำทรงพุ่ม มันจะบ่ค่อยสวยเท่าใดนะครับเพราะว่ามีต้นมะละกอแซมน้ำ มะละกอก็ยังพอขายได้อยู่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับมันฟ้าครึ้มแน่ครับฝนจะตกแล้ว อ่านี่อีกชุดหนึ่ง เป็นเพชรปากช่องแล้วก็ เป็นคะครับ เป็นคละพันธุ์หลายพันธุ์อยู่ครับมี บิลิบ้ามี พวกข้างแดงพวก ทุเรียนหนามทุเรียนไต้หวันประมาณนั้นครับ หลายพันธุ์อยู่ครับอันนี้ ก็ เป็นแปลงของรุ่นน้อยเนาะครับ ครับผมเป็นจังไดนะครับพามาเบิงอ่า สวนน้อยหน่าเพชรปากช่องของเฉลิมพงษ์ฟาร์มมื้อนี้ก็ คันพ่อแม่พี่น้องมีอันเรื่องสอบถามหรือสนใจในเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อครับเพราะว่าไอ้ FarmerBoy ก็เบิ่งตลอดละครับก็อันใดที่พอตอบได้ก็จะตอบให้ อ่าอันใดตอบบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับก็พยายามหาข้อมูลให้คือเก่าหั่นล่ะครับ ก็ ขาดตกบกพร่องจังใดก็ อ่ากราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ FarmerBoy ก็ บ่ได้ไอ้ชำนาญทุกเรื่องคือกันก็ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าครับสิพาไปเบิ่งอันใด สิพาไป เที่ยวสวนใดก็จังมาค่อยติดตามเบิ่งนะครับ สำหรับ อันวิดีโอพามาเบิ่งไอ้น้อยหน่าเพชรปากช่องของเฉลิมพงษ์ฟาร์มมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ อ่า ลากันไปกับคำว่าสวัสดีครับ